สวัสดีครับ พบกับ SELF Online Optical ครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ ลูกค้าส่งแว่น Rayban มาเปลี่ยนเลนส์กับทางเราครับ โดยในกรอบแว่นรุ่นนี้จะเป็นรุ่น อาร์ บี สามห้าแปดแปด ครับ สาเหตุที่ลูกค้าส่งแว่นมาเปลี่ยนกับทางเราก็ปัญหาเลนส์มีร่องรอยขีดข่วนครับ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆ บริเวณขอบรอบๆตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ จะเจออาการโค้ดเลนส์ลอกแล้ว นะครับ จะเจออาการโค้ดเลนส์ลอกแล้ว โอเค มาเริ่มเปลี่ยนกันครับ ส่วนเลนส์ที่สั่งก็เป็นเลนส์ลิขสิทธิ์แท้ตรงสีตรงรุ่นครับ เปรียบเทียบกันระหว่างเลนส์ใหม่กับเลนส์เก่าครับ ที่เหลือก็จะเป็นการ fitting ตัวแว่นก่อนอ่าที่เหลือก็จะเป็นการ fitting ตัวแว่นแล้วก็ล้างทำความสะอาดก่อนส่งมอบครับ เรียบร้อยครับ SELF Online Optical จำหน่ายแต่สินค้าลิขสิทธิ์แท้และอะไหล่ลิขสิทธิ์แท้ ขอแค่แว่นที่ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนอะไหล่กับทางเราเป็นสินค้าลิขสิทธิ์แท้ครับผม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ